ผู้หญิงอย่างเราอยากจะซื้อรถฟอร์ดสักคันหนึ่งจะเลือกคันไหนดีนะ อุ๊ย คันนี้ดีไหม Ford Ranger Stormtrak กระบะยกสูงเกียร์ออโต้ ได้ทั้งพวงมาลัยไฟฟ้า เกียร์ e-shifter พร้อมระบบถอยจอด เล็งได้เบาะหนังแบบหนังกลับด้วย ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางแน่สบายสุดๆเลยอะโปรโมชั่นออกรถตอนนี้ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงถึง สี่สิบแปด งวดเลยอะ หรือจะเป็นคันนี้ดี Ford Everest รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง ที่มีไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี และยังมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย และภายในคันนี้ยังได้หลังคาแบบ Panoramic Moonroof ด้วย ไปท่องเที่ยวสบายเลยนะเนี่ย ภายในห้องโดยสารยังกว้างมาก นั่งได้ถึง เจ็ด คนเลย โปรโมชั่นออกรถตอนนี้ได้ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแน่
வந்து மயில நீ என்ன நோக்கி சோதிக்கன் போல எனக்கு குவாலிஃபிகேஷன்ஸ் எல்லாம் சோரிகள் பண்ணல.
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็เข้ามาเลือกชมได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ได้เลย มีพี่ๆที่ปรึกษาการขายที่น่ารัก คอยแนะนำให้คำปรึกษาได้ตลอดเวลา ใครๆเขาก็ออกรถที่นี่กันนะคะ รู้หรือยัง แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย
போய் மாட்டிக்கிட்டேன், ஃப்ரெண்டையும் சேர்த்து மாட்டி விட்டேன். ஒடிப்போ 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 ஒடிப்போ. எட்டு மணி ஆச்சு, பல்லு விளக்க தோணலையே. ஒன்பது மணி ஆச்சு குளி.